เปลี่ยนงานถึกเป็นงานเทพด้วย Excel VBA บทเรียนที่ สี่ นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโครงสร้าง VBA code นะครับ มารู้จักโครงสร้างของ VBA code กันนะครับ แล้วเราก็จะเริ่มเขียน my first VBA code นะครับ เพื่อจะศึกษาว่าเพื่อจะเข้าใจว่าโครงสร้างของ VBA code เป็นอย่างไรนะครับ เราไปเลยนะครับ อย่างแรกสุดที่อยากจะบอกเลยนะครับ บอกว่า VBA code มีการเขียนเหมือนกับการเขียนประโยคทั่วไปนะครับ หมายความว่าอย่างไรครับ หมายความว่าในการเขียนประโยคทั่วไปนะครับ เราก็จะขึ้นต้นด้วยคำนามบวกด้วยกริยาถูกไหมครับ หรือประโยคทั่วไปก็อาจจะมีลักษณะที่สองคือคำนามบวกด้วยตัวบ่งบอกลักษณะ แล้วก็คุณลักษณะของมันถูกไหมครับ ใน VBA code เหมือนกันเลยนะครับเราไปดูนะครับ ประโยค VBA code มี สาม ลักษณะนะครับ ที่แตกต่างกันนิดนึงนะครับ มีอยู่ สาม ลักษณะ และนะครับ และอย่างที่ต่างกันก็คือ แทนเครื่องหมายบวกที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มันจะตามด้วยจุดนะครับ เปลี่ยนบวกเป็นจุดนะครับ ฉะนั้นใน VBA code เวลาเราจะเขียนนะครับ มันก็จะประกอบด้วยคำนาม จุดแล้วกริยา แปลว่าคำนามนั้นทำอะไรนะครับ เช่นเราบอกว่า workbook แปลว่าไฟล์หนึ่งไฟล์ใช่ไหมครับ workbook นะครับ dot add แปลว่าอะไรครับ แปลว่าให้เพิ่ม workbook ขึ้นหนึ่ง workbook นะครับ worksheet dot add ก็แปลว่าให้เพิ่มชีตขึ้นมาอีกหนึ่งชีตนะครับ นั่นคือลักษณะที่หนึ่งนะครับ ลักษณะที่สองนะครับ เป็นคำนามจุดส่วนบ่งบอกลักษณะ แล้วก็เท่ากับค่าของลักษณะนั้นๆนะครับ เช่นเราจะบอกว่า range dot interior dot color เท่ากับ vb red นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าให้เซลล์เซลล์นั้นพื้นที่พื้นที่นั้น ใส่สีให้มัน แล้วบอกว่ามันเป็นสีอะไรนะครับ นั่นคือการจะบอกว่าคำนาม แล้วก็ใส่จุดตามด้วยสิ่งบอกลักษณะของมัน แล้วก็ตามด้วยค่าของลักษณะนั้นๆนะครับ และลักษณะที่สามที่แตกต่างกันจากการเขียนประโยคปกตินะครับ คือใน VBA code จะมีคำนามใหญ่นะครับ ตามด้วยใส่จุดนะครับ แล้วก็ตามด้วยคำนามย่อยได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำนามย่อยลงไปอีกได้นะครับ แล้วจึงเป็นกริยาหรือเป็นส่วนบอกลักษณะนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ บอกว่า workbook ที่หนึ่ง จุดที่ชีตที่สอง จุดที่ range เอ สาม ให้ ใส่สีเข้าไปเป็นสีแดง นะครับ เป็นต้นนะครับ นี่คือลักษณะลักษณะการเขียนนะครับ งงใช่ไหมครับ เราไปดูอีกหน้าถัดไปนะครับ จะบอกว่าจะเริ่มเขียนเป็นภาษา VBA มากขึ้นแล้วนะครับ ใน VBA นะครับ เราเรียกองค์ประกอบของประโยคเหล่านี้นะครับคำนาม ใน VBA นะครับ เราเรียกมันว่าเป็น object หรือ thing นะครับ thing ก็คือสิ่งต่างๆ หรือว่าเป็น object นะครับ ส่วนคำว่าคำกริยาเนี่ยครับ สิ่งที่บอกว่าตัวที่บอกว่าให้ทำโน่นทำนี่นะครับ เราเรียกว่าเป็น method นะครับ แล้วก็ส่วนที่บ่งบอกลักษณะนะครับว่าเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้นะครับ ใน VBA เราเรียกว่าเป็น property นะครับ แล้วก็ค่าของลักษณะนั้นๆ ใน VBA เราเรียกเป็น value ใด ๆ นะครับ เรียกว่าเป็น value ใด ๆ ฉะนั้นเวลาเราประกอบเป็นลักษณะการเขียนประโยคของ VBA แล้วแล้วก็มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะกลายเป็น object method นะครับ หรือ object property เท่ากับ value ใด ๆ ของมันนะครับ แล้วก็รูปแบบที่ สาม คือ object object แล้วก็ method นะครับ หรือ object object property เท่ากับ value ใด ๆ นะครับ ก็มีลักษณะประโยคเป็นแบบนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง ผมต้องการจะใส่สีแดงเข้าไปที่เซลล์ เอ ห้า นะครับ เราก็จะสามารถเขียนได้เป็นลักษณะของ method dot property เท่ากับ value ของมันนะครับ นั่นก็คือ object หรือ thing ก็คือ range เอ ห้า นะครับ dot property ของมันก็คือ interior นะครับ แล้วก็ property ของ interior ไปอีกทีหนึ่งก็คือบอกว่าเป็น interior คือการ interior ที่ใส่สีนะนะครับ แล้วก็ใส่ value ให้กับตัว property ตัวนี้นะครับ บอกว่าใส่สีสีอะไรล่ะ เท่ากับสีแดงนะครับ นี่เป็นอย่างแรกนะครับ ตัวอย่างที่ สอง นะครับ range เอ ห้า copy ตัวนี้บอกว่าอะไรครับ บอกว่าเป็น object ถูกไหมครับ object dot method ไม่ต้องมี property เห็นไหมครับ ไม่มีเท่ากับอยู่ข้างหลัง เพราะบอกว่าเป็น range เอ ห้า นะ copy ซะ นั่นคือเหมือนกับเรากดคลิกไปที่ range เอ ห้า แล้วก็กด Ctrl C นะครับ copy ตัวอย่างต่อไปนะครับ เราก็บอกว่า workbook สอง แปลว่าสมมุติมีการ เปิด workbook หนึ่ง และ workbook สอง ขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราจะพูดถึง workbook ที่ สอง แล้ว ที่ชีตสาม เห็นไหมครับ เป็น object ตัวแรกบอก workbook object ตัวที่ สอง บอก worksheet นะครับ เพื่อขยายว่าส่วนไหนนะ ใช้ object ขยาย object ของมันเองนะครับ workbook สอง ที่ชีตสาม แล้วก็ที่ range เอ ห้า ให้ paste special xl paste all นะครับ ก็แปลว่าให้เมื่อเรา copy จากข้างบนแล้วก็ให้มา paste ที่ workbook ที่ สอง ที่ชีตที่ สาม นั้นที่ range เอ ห้า แล้วก็ให้ paste ลงไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะ workbook สอง แปลว่าไฟล์ไฟล์ที่ สอง ที่เราเปิดขึ้นมาใช่ไหมครับ ที่ชีตสาม ที่ range เอ ห้า dot interior dot color เท่ากับ วี วี white แปลว่าอะไรครับ แปลว่าให้ทำใส่สีเข้าไปที่เซลล์ เอ ห้า ของชีตสาม ของ workbook สอง ใส่สีเป็นสีขาว โอเคนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างอธิบายเพื่อให้เข้าใจโครงสร้างของการเขียน VBA code นะครับ ต่อไปนะครับ เราจบสไลด์ออกไปนะครับ เราไปเปิดดูตัวอย่างจริงๆกับงาน Excel เลยนะครับ เปิดไฟล์ Excel ขึ้นมา หนึ่ง ไฟล์เลยนะครับ ที่ไฟล์ Excel นะครับ พอเราเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ จะสังเกตว่า Workbook เป็น Workbook หนึ่ง ใช่ไหมนะครับ Workbook หนึ่ง ให้เปิดอีก Workbook หนึ่งนะครับ เปิด Workbook เปล่าขึ้นมา หนึ่ง Workbook เลยนะครับ New โอเคนะครับ โอเคแล้วนะครับ Workbook หนึ่ง Workbook สอง ตอนนี้เราไปเลือก Workbook หนึ่ง ขึ้นมาครับ แล้วก็เปิด Workbook หนึ่ง ขึ้นมานะครับ แล้วก็ย่อหน้า Workbook ลงนิดนึงนะครับ Double นะครับ นะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้นะครับ ในโปรเจกต์ VBA Project ของเราเนี่ยจะมี สอง โปรเจกต์เห็นไหมครับ โปรเจกต์หนึ่ง กับโปรเจกต์สอง นะนะครับ ตอนนี้เราจะเขียนโค้ดที่โปรเจกต์หนึ่ง ฉะนั้นให้คลิกที่โปรเจกต์หนึ่งนะครับ แล้วคลิกขวานะครับ แล้วก็ insert module อ่าทำเป็นแล้วใช่ไหมครับ insert module เนาะ เราเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับ เป็น module นะครับ copy file ครับ นะครับ แล้วก็กด enter นะ แล้วเราก็มาเขียนโค้ดกันนะครับ โค้ดใน VBA เริ่มจาก sub นะครับ sub procedure แล้วก็ตั้งชื่อเหมือนกับชื่อโมดูลเลยก็ได้นะครับ ก็ตั้งชื่อเป็น copy file นะครับ กด enter นะครับ กด enter ทิ้งลงไปอีกสัก สอง ทีครับ โอเคครับ แล้วกดแท็บหนึ่งครั้งนะนะครับ จากโจทย์เมื่อกี้นี้นะครับ บอกว่า range เอ ห้า นะครับ range ผมตั้งใจจะทำที่ range เอ ห้า นะครับ เอ ห้า range เอ ห้า นี่เป็นอะไรครับ เป็น object หนึ่งตัวถูกไหมครับ เป็น thing นะครับ เอ ห้า เป็น thing หนึ่งอย่างใช่ไหมครับ เป็น object หนึ่งอย่างนะครับ dot นะครับ value เท่ากับนะครับ ใส่ชื่อคุณลงไปเนาะ นะครับ จากนั้นนะครับก็ที่ range เอ ห้า เหมือนกันนะครับ range เอ ห้า dot copy ครับนะครับ ตรงนี้หมายถึงอะไรครับ ตัวนี้เราบอกว่าที่ object นี้ให้ทำ method สักอย่างหนึ่งนั่นคือให้ copy ไปนะครับ เมื่อเราพิมพ์ชื่อนายพิชาติเข้าที่ชีตหนึ่งของ workbook หนึ่งแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็กด enter นะครับ พอ dot copy เสร็จนะครับ จากนั้นก็เราจะ copy เอาชื่อที่อยู่ในเซลล์ เอ ห้า ที่เป็นชื่อคุณพิชาติเนี่ยนะครับ เอาไปไว้ที่ workbook ที่สองนะครับ เพื่อจะ range นะครับอ่าฉะนั้นพอเรา copy เสร็จปั๊บเราต้องวางไว้ที่ workbook นะครับ workbook มี s ด้วยนะนะครับสองนะครับ workbook สอง dot นะครับ เพื่อจะบอกว่าอะไรนะครับ ไปที่ object ใหญ่ workbook สอง ตามด้วย object เล็กต่อจาก workbook เป็นอะไรครับ เป็น worksheet นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็น worksheet เติม s ด้วยนะครับ worksheet worksheet อะไร worksheet สามนะครับ สมมุติว่าเราจะวางไว้ที่ worksheet ที่ สาม ของมันนะครับ dot range นะครับ dot range เอา range เดียวกันเลยนะครับ ก็คือ dot range เอ ห้า นะครับอ่าเดี๋ยวผมขอขยับหน้าหน้าจอนิดนึงนะครับ dot range เอ ห้า ไปที่ range เอ ห้า แล้วทำอะไรครับ dot paste special นะครับ special นะครับ xl paste value ครับนะครับคำสั่งนี้คือให้ไป paste special ที่ที่ paste value ที่ range เอ ห้า ของ worksheet ที่ สาม ของ workbook ที่ สอง นะครับ จากนั้นอีกหนึ่งคำสั่งนะครับ ที่ workbook สองอ่าผมไม่พิมพ์นะครับ ผม copy มาเลยนะ เพราะอยากให้มันเป็นที่เดียวกันนี่แหละนะครับ นี่นะครับ ก็กด Ctrl C มาเลยนะครับ แล้วก็วางนะครับ ที่นี่นะครับ เราก็ dot interior dot interior dot color นะครับ เท่ากับ vb นะครับ สมมุติว่าผมจะใส่เป็น red นะครับ แล้วก็ Ctrl V อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะเมื่อกี้เรา copy ชื่อนี้ขึ้นไว้บนคลิปบอร์ดแล้วใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราก็ paste มาอีกทีได้เลยนะครับ คราวนี้เราจะให้เป็นเนื่องจากพื้นจะเป็นสีแดง ฉะนั้นเราก็อยากให้ตัวหนังสือเป็นสีขาวใช่ไหมครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ dot font dot color นะครับ dot color เท่ากับ vb white อ่านะครับ จะสังเกตว่าลักษณะนี้เป็นอะไรครับ เป็น Object ใหญ่ตามด้วย Object เล็ก ตามด้วย Object เล็กอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีคนสงสัยแล้วว่าทำไมข้างบนนี้นะครับ range ตรงนี้นะครับ ไม่เห็นต้องมี Object ใหญ่ครอบเลยนะครับ ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่านะครับ จริงๆแล้วนะครับ ในการเขียน V B A code เนี่ยนะครับ เราจะโครงสร้างหลักโครงสร้างเต็มๆ คือรูปแบบนี้เสมอนะครับ คือรูปแบบของ Object ใหญ่แล้วย่อยลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่เนื่องจากเป็นการทำงานที่ Spreadsheet นะครับ นั่นคือทำงานกับ Excel นี่แหละนะครับ ถ้าเราไม่ได้ระบุ Object ใหญ่ขึ้นแบบนี้นะครับ Object ใหญ่ๆ ไปแบบนี้นะครับ หมายความว่าให้ถือว่าเป็น Object ใหญ่ปัจจุบันที่ทำงานอยู่ นั่นคือ Workbook หนึ่ง นะครับ แล้ว Object ย่อยลงมาก็เป็น Object ย่อยปัจจุบันที่ทำงานอยู่ นั่นก็คือที่ชีตหนึ่งนั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่ระบุนะครับ ถ้าเราไม่ระบุหมายความว่าให้ทำงานที่ Workbook ปัจจุบัน ที่ Worksheet ปัจจุบัน แล้วก็ที่ Range เอ ห้า ที่เราระบุนี้นะครับ แล้วเมื่อเราจะย้ายข้อมูลไป เนื่องจากเราไม่ได้ไป activate workbook สอง เห็นไหมครับ เรายังอยู่ที่การทำงานที่ workbook หนึ่ง อยู่เลย เพื่อระบุว่าให้เอาข้อมูลนี้ไปวางไว้ที่ workbook สอง ฉะนั้นเราจึงต้องระบุ workbook ใหญ่นะครับ object ใหญ่ตามด้วย object ย่อยลงไป object ย่อยลงไปอีกทีนึง แล้วจึงใส่ method ว่าให้ทำอะไรนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ใส่อย่างนี้เข้าไปนะ object ใหญ่ object ย่อย object ย่อย แล้วก็ใส่ property เข้าไปนะครับ แล้ว object ใหญ่ object ใหญ่อ่า object ใหญ่ object ย่อย object ย่อย แล้วก็ dot font แล้วใส่ property แล้วก็ใส่ค่าเข้าไปนะครับ นี่เป็นรูปแบบโครงสร้างของของโครงสร้างของ V B A นะครับ ที่พื้นฐานที่สุดนะครับ โอเคนะครับ ก่อนรันโค้ด V B A ทุกครั้งนะครับ เซฟไฟล์ก่อนนะครับ ว่าแล้วเราก็ไปที่ workbook ที่ หนึ่ง ไฟล์ save as นะครับ save as นะครับ เลือกไฟล์สกุล X L S M นะครับ ตั้งชื่อเป็น workbook หนึ่ง xlsm ไปเลยนะครับ xlsm ไปเลย แล้วก็วางไว้ที่ไหนก็ได้นะครับสำหรับผมผมขอวางไว้ที่นี่นะครับ โอเคนะครับ ก็เซฟไปนะครับ คราวนี้เรามาดูซิว่าโค้ดทำงานอย่างไรนะครับ จากนี้นะครับผมก็ดูนะครับ เราก็กด เอฟ แปด หนึ่งครั้งนะครับ กด เอฟ แปด หนึ่งครั้ง จะมีแถบสีเหลืองๆขึ้นมาอย่างนี้แปลว่า ฉันกำลังจะทำงานบรรทัดนี้แล้วนะนะครับ กด เอฟ แปด อีกหนึ่งครั้ง เขาก็จะบอกว่าฉันทำงานบรรทัดโน้นไปแล้ว คราวนี้ฉันกำลังจะทำบรรทัดบรรทัดนี้แล้วนะนะครับ ว่าเราก็กด เอฟ แปด หนึ่งครั้ง จะเห็นว่าที่ เอ ห้า ของ Workbook หนึ่ง คือ Workbook ปัจจุบัน ที่ Worksheet ปัจจุบันนะครับ Sheet หนึ่ง ขึ้นคำว่าพิชาตินะครับ แล้วถ้าผมกด เอฟ แปด อีกหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตไหมครับว่าเกิดเป็นรูปตัวมดเดินรอบเซลล์เนี่ยนะครับ เหมือนกับคำสั่งที่เรากด Copy ที่คีย์บอร์ดเลยถูกไหมครับ นี่ก็เป็นการ Copy นะครับ สิ่งที่อยู่ใน เอ ห้า ไปนะครับ แล้วไปวางที่ไหนนะครับ กด เอฟ แปด อีกหนึ่งครั้งนะครับ เอฟ แปด ขึ้น debug หนึ่งทีเลยนะครับ บอกแล้วว่าโอกาสผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมอเลยนะครับ เกิด debug นะครับ ก็คลิก debug ไปเลยนะครับ คลิก debug ไปนะครับ เขาจะบอกว่าข้อผิดพลาดอยู่ที่ไหนนะครับ บอกข้อผิดพลาดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ลองไล่ดูซิว่ามีอะไรลืมไปบ้าง ปรากฏว่าลืมตัว S ที่คำว่า value ครับ ก็เติม value เข้าไปนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็กด เอฟ แปด อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นการ copy แล้วเอาข้อมูลนี้ไปวางไว้ที่ที่นั่นนะครับ ที่ workbook สอง worksheet สาม ที่ เอ ห้า นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนสีที่ workbook สอง นะครับ ที่ worksheet สาม เอ ห้า value นะครับ แล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะไปเปลี่ยนสีพื้นเปลี่ยนสีตัวหนังสือให้เป็นสีขาวให้นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นพื้นฐานของการเขียน VBA code นะครับ เรากลับไปดูซินะครับ ที่ workbook สอง นะครับ ตัวหนังสือถูก copy มาใส่แล้วนะครับ แล้วก็พื้นก็ถูกใส่เป็นสีแดง แล้วก็ตัวหนังสือก็ถูกปรับให้เป็นสีขาวนะครับ ซึ่งต่างจาก workbook หนึ่ง copy เอาไว้นะครับ เป็นสีธรรมดานะครับ ส่วนที่ workbook สอง นะครับ กลายเป็นสีแดงตามที่โค้ดของเราได้สั่งให้มันทำงานนะครับ นี่เป็นลักษณะการเขียนของ VBA นะครับ สรุปนะครับ การเขียนโค้ดของ VBA นะครับ จะเริ่มจาก Object หรือสิ่งต่างๆนะครับ ตามด้วยตามด้วย property หรือตามด้วย method นะครับ หรือเป็น Object ใหญ่ตามด้วย Object ย่อย Object ย่อย แล้วจึงตามด้วย method หรือ Object ใหญ่ตามด้วย Object ย่อย Object ย่อย แล้วก็ตามด้วย property ก็ได้นะครับ นี่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของ Excel VBA นะครับ เราจะเขียนโค้ดที่ยาวขึ้น มีการทำงานที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับ แล้วก็แล้วก็จะสอนวิธีการ assign macro นะครับ การสั่งให้โค้ดทำงานทำอย่างไรได้บ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วก็ระหว่างที่ฝึกทำนะครับ ลองเขียนลองทำดูนะครับ ผิดยังไงก็ก็สอบถามมาได้นะครับ ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้มีคำถามก็สอบถามมาได้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ